ค่ะก็เมื่อสักครู่นี้พี่ปองก็แนะนำไปนะคะเกี่ยวกับเพลงที่วันนี้เนี่ยจะนำมาฝากกันนะเป็นเพลงของคน สุพรรณเป็นคนร้อง นะคะแล้วก็เพลงนี้ก็อาจจะมอบให้ คนสุพรรณบางคนก็ได้ที่เขาลืมพื้นเพก็ได้ นะคะเขาสั้นๆป่ะ โอ้เขาไม่เตี้ยเขาสั้นค่ะเขาสั้นหมดเลยค่ะเขาหลายสั้นด้วย โยกกันนิดๆก็ได้นะคะ นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย แต่เขานั้นคงแนงนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเคี้ยวเกี้ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดี๋ยวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อรวงได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงที่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอิดสวงคนซื่อชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลังควายตาตาตาดาตาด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 าตาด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 าตา ตาตาตาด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 า ได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงที่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอิดสวงคนซื้อเจอรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเจียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลังควาย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพบกับบิณฑบาตต่อนะคะ แล้วก็ เพลงบางเพลงเนี่ยที่มอบให้ก็คือเพลงนี้คนดังลืมหลังควายก็ในมาสุพรรณครั้งนี้ก็มอบให้กับคนสุพรรณที่เตี้ยๆนะคะว่าอย่าลืมนะคะว่าเกิดในแผ่นดินที่มันมี แผ่นดินถิ่นกำเนิดตรงนี้นะคะแล้วก็พอเขาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเขาก็มาพัฒนาผืนแผ่นดินตรงนี้เท่านั้นไม่พัฒนาประเทศ แล้วถ้าเกิดว่ามาขัดขวางการชุมนุมของพวกเราเนาะมันก็ไม่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวพบกับบิณฑบาต แล้วก็สำหรับบทบาทของ หน่อยในอนาคต ตอนนี้หน่อยได้รับเลือกเป็นคณะกรรมการปปช.ภาคประชาชนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สัปดาห์หน้าหน่อยก็คงทำงานการเมืองภาคประชาชนแบบการตรวจสอบอย่างเต็มที่ตอนนี้พบกับบิณฑบาตค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ